เมมา
Jaringan. Jaringan depan. Kena.
โอเค
Baik kuat bang.
Abah ni Abah Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
โอ้เร็วมากเลย Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah.
โอ้สุดยอดเลยอะ มันเหมือนตกไปแล้วเลยนะ Kaki kaki. Bismillah. Tuh, come on. Aduh, bismillah. Oh. Oh. แต่ไอ้นู่นน่ากลัวกว่า ไอ้สีส้มน่ากลัวกว่า
โอ้เร็วเหมือนกันเนาะโอ้มา ทำไมมันหมุนหลายรอบเหรอ ถามว่า
หลายรอบเลย
แล้วคนลงไปแบบนั้นเหรอ ฮะ ลงไปแบบนั้นเหรอ กลัว
จับแน่ๆนะวะ แรง
ได้ไหม นี่เหรอ
ขาปิดด้วยขาปิด
ที่ไหน
ปิดไปบึ้มเลย
เดี๋ยว เข้าจมูกหมดเลย ใครถึงก่อนวะ ไม่น่ากลัวจริง เดี๋ยวนะ ตั้งอันนี้ก่อน Bagi saya pak situ.
อันนี้ต้องนั่งหน้าเลยเนาะโอ้น่ากลัวมาก
เดินนั่งหน้าแล้ว อาบ้าต้องเอาแขนเอาเท้าอยู่ที่เธอ โอเค บิสมิลลาห์
เวลาเรา
ไม่ทันตั้งตัวเลย โอ้สุดยอด มันหนักด้วยนะ มันไปเร็วอ่ะ
ไปเร็วมาก
เพราะว่าฉันตัวใหญ่ โอเคลง